สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาซิตี้บอยทรงสูงครับผม คันนี้เป็นกระบะอีซูซุ All New ใส่หลังคาเป็นรุ่นซิตี้บอยทรงสูง ด้านบนลูกค้าก็จะแต่ง rack ครับผมวางสัมภาระวางกระเป๋าได้ คันนี้ภายในแต่งครบเซ็ตครับผม ด้านในก็จะมีเซ็ตเบาะญี่ปุ่นครับผม เบาะญี่ปุ่นกระจกสไลด์หลังเก๋ง แล้วก็ติดตั้งเป็นแอร์แครี่บอยครับผม สวยๆรุ่นนี้ก็จะโล่งโปร่งสบายเลยครับผม ภายในโล่งกว้างๆเลย นั่งได้สบายครับผม หลังคาซิตี้บอยทรงสูงครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับ ส่งงานสวยๆอีกคันครับผม